กราบสบายดีเด้อค่ะ กราบสบายดีเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ทุกพื้นที่นะคะ บ่ว่าจะอยู่ลาว ไทย อยู่ต่างประเทศนะคะ สาวจิ๋วมากราบสบายดีทุกคนนะคะ ตอนเช้านะคะ เก็บภาพบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เก็บภาพบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นามาให้ <coughs> เพื่อนๆ ทุกคนได้เบิ่งนะคะ FC ทุกคนได้เบิ่ง มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมืดเบิดทีบเลยนี่ ลมเย็นปานเดือน 11 12 พี่น้อง เนี่ย พระอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้อง สาวจิ๋วค้างเขาไว้แล้วลงมาถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ติ๊งโต มันยังกัดกินกระดอที่เขานะฮะนะ เป็ดบ่ลงมาหย่อง เป็นเดิ่นอยู่พี่น้อง ข้าวบ่งามเด้อ ปีนี้สาวจิ๋วเฮ็ดนาหว่าน ป๊า เสียงลมพี่น้องเอ้ย โพดโพ ข้าวนาหว่านเป็นตาบ่ได้กินเนาะพี่น้อง สาวจิ๋วพามาเลาะข้าวพี่น้อง มาเบิ่งหญ้าซอยกัน ข้าวนาหว่านมันสิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่งามคือข้าวนาดำ มันจะหญ้าหลายแน่ เบิ่งหญ้าเต็มอยู่พี่น้อง ลมพัด ป๊าด ลมแฮงอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งสังเกตต้นข้าวนี่ ลมแฮงอีหลี บรรยากาศตอนเช้าๆ นะพี่น้องค่ะ ลม ลม บ่มีผักขะแยงเด้อนาสาวจิ๋ว <coughs> นาหว่านมันบ่มีผักขะแยงเด้อพี่น้อง คันนาดำนะผักขะแยงหลายนะ หมาลงมาหว่านลงมาผ่าข้าวเลยเด้ค่ะ เซเบิก ไปแม่ หมาตัวนี้ โอ้ หาผ่าข้าวผ่าน้ำ เซ ข้าวบ่พอปุ๋ย บ่มีเงินซื้อปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เลยบ่เขียวงาม ไฮ่นี่งามแน่ ไฮ่นี่ เขียวแน่ มาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง ยามมื้อเช้า ตอนเช้ามาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้อง พระอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ฝั่งโน้น แต่ว่าตอนนี้ก้อนเมฆแบบหนาเบิดเลยนี่พี่น้องเบิ่ง ก้อนเมฆหนาบังเบิด เลยเฮ็ดบ่ให้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ทางนี้เป็นทางพระอาทิตย์ตกนะคะ ทางนาสาวปานีพระอาทิตย์ตกพุ้น เบิ่งเสียงลมพี่น้อง ลม ลมตอนเช้า นก อุ้ย หนาวแฮะหนาวว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะ สาวจิ๋วเป็นหวัดทุกมื้อเลยตื่นเช้ามานะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมันเย็นเนาะ อากาศแบบเย็นหนาวแฮง เบิ่งลมพี่น้อง สังเกตลม ต้นไม้ สังเกตต้นไม้ มาเบิ่งไฮ่นา เบิ่งเลาะข้าว โอ้ ไฮ่นี่ก็งามอยู่ คันพอปุ๋ยพอหยังมันก็งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ข้าวเฮานะ คันบ่พอปุ๋ยมันก็บ่งาม เบิ่ง ถ้ามันบ่มีหญ้ามันก็จะสวยงามอยู่ เป็นตาได้กินข้าวอยู่พี่น้อง เบิ่งซอยกันในปีนี้ นาหว่านนะพี่น้อง ปีนี้บ่แม่นนาดำ เฮ็ดนาหว่าน โพดว่าลม ลมแท้ลมว่าเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านี่ สาวจิ๋วเลาะให้เบิ่ง นาสาวจิ๋วบ่ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย สาวจิ๋วว่าสิลงมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นงามๆ โอเคแล้วพี่น้อง สาวจิ๋วสิขึ้นเมือก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าสาวจิ๋วค้างหม้อข้าวไว้นะคะพี่น้องค่ะ ค้างหม้อข้าวไว้ ย้านไฟไหม้หม้อ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งตอนเช้า บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลายนะคะ ค้างหม้อข้าวไว้แล้วก็ลงมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งตอนเช้าพี่น้องเอ้ย พระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นเทื่อเด้อตอนนี้นะ พระอาทิตย์ยังบ่ทันขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆตอนเช้า คือฝนสิตกหรือจั่งใดนะพี่น้องค่ะ โอเคแล้วพี่น้อง จิ๋วขอตัวขึ้นก่อนนะคะพี่น้องคะ โอ้ย นกบินเสินอยู่ท้องฟ้า โอเคพี่น้อง สำหรับมาฮอดนี้เนาะ สาวจิ๋วขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มาถ่ายบ่มีหยังหลายเนาะ บ่ได้มีคอนเทนต์อิหยังหลาย มาถ่ายบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศสดชื่น บรรยากาศที่แบบว่าบรรยากาศสดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศไร้หมอกไร้ควันนะคะ ไร้สารเคมีนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจ แล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วบ้านนาคนนี้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบายจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ